Bifesta สูตรใหม่ ตัวช่วยลบเมคอัพที่รู้ใจ กระจ่างใสด้วย Double Micellar
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มากันที่งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ Cleansing Water สูตรใหม่ล่าสุดจาก Bifesta ค่ะ ในงาน Bifesta The Brightest Day นะคะ งานนี้ค่ะจะมีอะไรน่าสนใจไปตามด้านในกันค่ะ
บริษัทแมนดัมคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ Bifesta จากประเทศญี่ปุ่น จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์สูตรใหม่ กับเทคโนโลยีสุดล้ำ Double Micellar พร้อมเปิดตัวด้วยโชว์สุดพิเศษจากพรีเซนเตอร์สาวหน้าใสขวัญใจวัยรุ่นอย่างยิปโซอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับคุณชนานุชวิชิตชนชัยค่ะ สวัสดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Bifesta เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมคะ แล้วก็มีการวางแผนการตลาดในไทยยังไงบ้างคะ
ค่ะคือ Bifesta สูตรใหม่เนี่ยนะคะเราก็มีการใช้นวัตกรรมใหม่นะคะที่เรียกว่า Double Micellar Technology นะคะซึ่งตัว Double Micellar เนี่ยก็จะช่วยให้การลบเมคอัพเนี่ยสะอาดได้ยิ่งขึ้นนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่านะคะซึ่งเป็นสาเหตุของความหมองคล้ำเพราะฉะนั้นผลผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผิวหน้าเราก็จะกระจ่างใสขึ้นค่ะ ส่วนกลยุทธ์การตลาดในปีนี้นะคะก็คือเรามีการปรับสูตรใหม่นะคะขณะเดียวกันเราก็เลยเปลี่ยนดีไซน์นะคะของขวดนะคะใหม่ให้ตรงกับคอนเซปต์ของการทำให้ผิวสว่างใสขึ้นนะคะแล้วเราก็ยังมีโฆษณาทางทีวีนะคะซึ่งเรายังใช้พรีเซนเตอร์คนเดิมก็คือคุณยิปโซนะคะเพราะว่าการตอบรับจากผู้บริโภคนะคะค่อนข้างดีเมื่อปีที่แล้วนะคะปีนี้เราก็เลยยังใช้คุณยิปโซอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ภายในงานยังมีหนุ่มสุดฮอตแกงส้มเดอะสตาร์มาร้องเพลงให้แฟนๆกรี๊ดรวมไปถึง makeup artist ชื่อดัง น้องฉัตรฉัตรชัยเพียงอภิชาติ และนักร้องสาวเมทัลสุขขาว ที่มาร่วมแชร์เทคนิคดูแลทำความสะอาดผิวหน้าให้สวยใส ปิดท้ายด้วยสาธิตการล้างเครื่องสำอาง กับนางแบบด้วยผลิตภัณฑ์ Bifesta กันแบบสดๆบนเวทีค่ะ
อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะค่ะ รายการ isociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะสำหรับคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel ดอท คอม และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช isociety ทรี ดี ค่ะ